และวันนี้ก็เป็นไปอย่างที่เขามีการนัดแนะกันนะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
ครับ
คนที่ภูเก็ตก็ซึ่งมีความไม่พอใจต่อคำพูดของคุณปลอดประสพสุรัสวดีนะครับที่ไปพูดที่เชียงใหม่นะฮะให้เสื้อแดงฟังนะฮะ
ครับ
ก็ประมาณว่าไม่สร้างหอประชุมที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับจะสร้างให้ก็ต่อเมื่อมาเลือกคนของพรรคเพื่อไทยก่อนและตอนนี้ก็ยังไม่มีอารมณ์สร้างไม่สร้างให้จะมีอะไรไหมประมาณนี้นะฮะก็ปรากฏว่าวันนี้เขาก็นัดแนะกันนะฮะที่บริเวณสวนสาธารณะสะพานหินทางชมรมรักภูเก็ตนะฮะภายใต้การนำของคุณบุญสุภะ ตันไทยนะครับซึ่งเป็นประธานชมรมรักภูเก็ตนะฮะก็มีประชาชนชาวภูเก็ตเข้าร่วม1,000 กว่าคนนะฮะ นี่นะฮะแห่แหนแล้วก็มีการชูป้ายนะครับขับไล่คุณปลอดประสพนะฮะเรียกร้องให้ปลอดประสพสุรัสวดีพ้นจากตำแหน่ง เพราะว่าชาวภูเก็ตไม่พอใจต่อคำพูดของนายปลอดประสพนะฮะ หลังจากรวมตัวกันได้แล้วนะครับก็เคลื่อนขบวนนะครับแล้วก็ไปหยุดที่หน้าศาลากลางจังหวัดภูเก็ตเพื่อที่จะยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีผ่านทางผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะฮะแต่ผู้ว่านั้นติดราชการอยู่ที่จังหวัดตรัง ก็มอบหมายให้คุณสมหมายปรีชาสินนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นตัวแทนรับหนังสือแทนนะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็มีการปราศัยนะครับก็อย่างเช่นคุณเรวัตอารีรอบสสภูเก็ตพรรคประชาธิปัตย์ก็ปราศัยบนรถขยายเสียงนะฮะ
ครับ
บอกว่าวันนี้ไม่มีเรื่องการเมืองแต่เป็นเรื่องการปราศัยของนายปลอดประสพที่เชียงใหม่ จนทำให้ชาวจังหวัดภูเก็ตทนไม่ไหวมีความอึดอัดใจโดยรัฐบาลต้องปลดปลอดประสพออกจากตำแหน่งรองนายกและไม่ต้องการคำขอโทษ เนื่องจากที่ผ่านมาภูเก็ตมีรายได้จากการเก็บภาษีถึง 180,000 ล้านบาทแต่ทางรัฐบาลไม่นำภาษีเหล่านี้มาพัฒนาพื้นที่ภูเก็ตเท่าที่ควรกลับนำไปใช้จังหวัดอื่นและยังไม่ยอมแก้ไขปัญหาสินค้าราคาแพงมุ่งแต่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ นี่นะฮะก็มีการยื่นหนังสือนะฮะ ผ่านทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เคลื่อนขบวนไปที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะก็ห่างจากศาลากลางไปประมาณสัก500 เมตรนะครับ ยื่นหนังสือนะครับโดยหนังสือก็มีเนื้อหาประมาณว่าชาวภูเก็ตในฐานะพลเมืองผู้เสียภาษีขอเรียกร้องให้สรรพากรพื้นที่จังหวัดภูเก็ตต้องดำเนินการในการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเจ้าพนักงานที่จะต้องพิทักษ์เงินภาษีอากรให้เกิดความชอบธรรมแก่ประชาชนต่อไปนะครับก็มีสรรพากรพื้นที่จังหวัดภูเก็ตมาเป็นคนรับหนังสือนะครับนี่นะฮะ นี่ก็มาประมาณสักพันกว่าคนนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยนะสิ่งที่เขาเรียกร้องในวันนี้ก็2ข้อหลักๆนะฮะ
ครับ
โอ้ดูเขาเขียนทำป้าย
โอ้โหเห็นไหม2ข้อหลักๆที่เรียกร้องก็ให้ปลดปลอดประสพสุรสวดีออกจากตำแหน่งนะครับ
อืม
แล้วก็ให้รัฐบาลนำเงินงบประมาณคืนให้ชาวภูเก็ตเพื่อสร้างศูนย์ประชุมไม่ฉะนั้นจะถือว่ารัฐบาลชุดนี้บริหารงานบกพร่องเลือกปฏิบัตินะฮะ
เอาละสิตอนนี้เขาไม่ได้ขอให้ปลอดประสพขอโทษนะฮะ
ครับ
เปล่าเลย
เขาขอให้ปลดออกแล้วก็เขาจะเอาศูนย์ประชุมแล้ว
ปลดออก ใช่
นะฮะเขาจะเอาศูนย์ประชุม
เห็นบอกว่าวันอาทิตย์นี้ก็จะชุมนุมกันอีกรอบหนึ่ง
วันนี้
17 นาฬิกา ของภูเก็ตเหมือนกัน
อ๋อตอนเย็นเหรอ
ตอนเย็นวันอาทิตย์นี้ฮะ
อาทิตย์นี้เหรอฮะ
วันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายน
อืม
ก็วันเดียวกับที่กลุ่มหน้ากากขาวก็จะไปที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์ตอน 10 โมงเช้าวันอาทิตย์เหมือนกัน
อ๋อ
วันนี้ก็มีรถมอเตอร์ไซค์300กว่าคันนะฮะรถยนต์อีก50กว่าคันนะครับ
ครับ
นี่นะฮะ แล้วก็คุณปลอดประสบวันนี้อยากให้ฟัง แกนนำเสื้อแดงที่พะเยา นะครับ ก็คือคุณสิริวัฒน์จุปมัฏฐานะฮะ คุณสิริวัฒน์เนี่ยเป็นผู้ประสานงานนปช.ที่พะเยานะฮะเป็นเสื้อแดง
ครับ
เขาบอกแบบนี้นะฮะว่ากรณีที่ภาคประชาชน หลายส่วนไม่พอใจพฤติกรรมของนายปลอดประสพที่ใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสมเมื่อพูดถึง NGO นะครับ ทางด้านของคุณสิริวัฒน์เนี่ยบอกนะครับว่าคือการเป็นผู้นำเนี่ยต้องระมัดระวังการใช้คำพูดเพราะในตำแหน่งของผู้นำจะเป็นที่จับตาของทุกกลุ่มคนพูดดีหรือไม่ดีก็มีผล ถ้าผู้นำพูดไม่ดีย่อมนำมาซึ่งผลเสียกระทบต่อภาพลักษณ์ของรัฐบาลแม้จะไม่ให้ความสำคัญกับกลุ่มคนใดก็ตามแต่อย่าลืมว่าทุกคนเนี่ยคือคนไทยที่มีคุณค่าต่อประเทศทั้งนั้นการที่พลังมวลชนองค์กรภาคประชาชนมีการสะท้อนคำเตือนหรือความเป็นกังวลเรื่องการบริหารงบประมาณแผ่นดินเป็นสิ่งที่ดีเพราะมีคนคอยเตือนเราเนี่ยไม่ให้รัฐบาลเดินทางหรือก้าวพลาดแม้แต่จุดที่เล็กน้อยป้องกันการนำไปสู่ความเสียหายที่อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ในอนาคตไม่ควรมองว่านี่เป็นสิ่งที่เลวร้ายแต่อย่างใดนะครับ
ครับ
คำเตือนใดๆของประชาชนที่มีต่อรัฐบาลไม่ควรมองว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามหรือเป็นเรื่องน่ารังเกียจ แต่ควรมองให้บวกว่าเป็นสิ่งดีที่ประชาชนเป็นห่วงและเตือนด้วยความหวังดีเพราะเม็ดเงินทุกบาทมีที่มาและมีที่ไป รัฐบาลจะบริหารงานได้ดีเพียงใดหากไม่มีกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนไม่เกิดความรู้สึกร่วมในการเป็นเจ้าของก็ย่อมมีระยะห่างระหว่างรัฐบาลกับประชาชนและความชอบธรรมก็จะไม่เกิด
ครับ
ดังนั้นอย่าให้คำพูดเพียงประโยคหรือคำกล่าวใดๆของผู้นำบางคนกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวที่จะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือของรัฐบาลลดลง
อืม
โอ้โห
คุณศิริวัฒน์ก็พูดดีนะ
โอ้โหนี่ผมเกิดมาผมยังไม่เคยเห็นเสื้อแดงพูดอย่างนี้เลยนะ
ใช่
จริงๆนะ
ใช่ มีเหตุมีผลนะฮะ
โอ้โหแบบและใช้คำพูดแบบมีภูมิความรู้มากเลย
ใช่
ที่หลายคนคิดว่าโอ้พวกเสื้อแดงเป็นพวกที่ถูกเขาหลอกเสื้อแดงเป็นพวกที่บางทีก็ไปเปรียบกับสัตว์บางอย่างอะไรเงี้ยนะ
อืมอืม
โอ้โหแต่ฟังคุณสิริวัฒน์ จุปมัตถานะฮะนปชที่พะเยาพูดแล้วเนี่ยผมว่า โอ้โหฟังแล้วแบบอยากให้คุณปลอดประสพฟังอ่ะ
อืม
เออ
นี่พูดแบบโอ้โหแบบ หล่อเลยอ่ะ
นี่คนเสื้อแดงเองเลยนะเตือนคุณปลอดประสพเลยนะฮะ
คนเสื้อแดงพูดนะ นี่อย่าลืมว่าทุกคนเนี่ยคือคนไทย มีคุณค่าต่อประเทศทั้งนั้นเขาเตือนนะดี
ครับ อืม
เตือนเราจะได้ระวัง
อืม อืม
นะฮะถ้าเกิดไม่มีคนเตือนเลยหรือว่าเราไปพูดอะไรแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้ เราระหว่างรัฐบาลกับประชาชนเนี่ยมีช่องห่าง
อืมอืม
โอ้โหนี่แบบอยากให้คุณสิริวัฒน์เป็นรัฐมนตรีอะ
อืม ลองเป็นรองนายก
จริงๆนะ ผมฟังแล้วแบบเฮ้ยคุณผมสงสัยว่าคุณปลอดประสพจะพูดแบบนี้ได้หรือเปล่า
อืม
คุณศิริวัฒน์เนี่ยเขาเป็นห่วงเขากลัวไงว่าปากคุณปลอดประสพเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยเดี๋ยวจะพารัฐบาลเนี่ยล่มซะเปล่า
ใช่
โอ้แบบ
ๆนะฮะ
มีวุฒิภาวะแบบสูงเกินกว่าจะเป็นแกนนำเสื้อแดงอะจริงๆนะ
อืมอืมอืม
ถ้าอย่างนั้นก็ตามแต่ก็ถ้าจะมีการปรับครม.ปูสี่เนี่ยผม
เอาคนนี้เลยเหรอ
อยากจะ ให้นายกพิจารณาหรือว่าให้คนที่ดูไบพิจารณาคนชื่อคุณสิริวัฒน์ด้วย
อืม
สุดยอดเลยอ่ะ
พูดดีเลยนะฮะ